การเลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดพิษณุโลกมีประชาชนเดินทางออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้บรรยากาศการลงคะแนนเสียงเป็นไปอย่างคึกคัก จังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้ามากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน แสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวของประชาชนที่ต้องการมาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งได้เป็นอย่างดี ชาวพิษณุโลกที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าหลายคนบอกว่า ตื่นตัวกับการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นอย่างมาก แม้ว่าช่วง สิบสี่ พฤษภาคมจะติดภารกิจ แต่ก็ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้ เนื่องจากว่าต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งในระดับประเทศและระดับจังหวัด
จริงๆนะน้ำประปาเราไม่เป็นสีขุ่นๆเราก็พอใจแล้วค่ะเอาแค่ตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยพัฒนาจุดอื่นให้มันไปทันในจุดที่แบบจะสามารถไปสู้ระดับประเทศเขาได้ แต่หนูเชื่อว่าถ้าใครเข้ามาบริหารก็ตามในพิษณุโลกของเราถ้าเขามีใจที่อยากจะทำให้เราจริงๆอ่ะเขาทำได้แน่นอนค่ะขอแค่ให้มันไปมากกว่าเดิมที่เป็นอยู่ก็พอนะคะฝากถึงคนที่จะได้คะแนนเสียงมากที่สุดขอแค่เปลี่ยนแปลงพิษณุโลกของของเราเนี่ยให้มันดีกว่าเดิมอย่างที่คุณคิดจริงๆนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ที่รอเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้บอกว่า การเลือกตั้งครั้งนี้ ชาวพิษณุโลกคาดหวังให้จังหวัดพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเช่นกัน นอกจากนั้นต้องการเห็นภาครัฐให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ และมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆของภาครัฐ ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้จังหวัดพัฒนาขึ้นจากเดิม
เราอยากจะเห็นรัฐบาลในชุดต่อไปเนี่ยถ้ามีรัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมาเราอยากเห็นพิษณุโลกอยากเห็นประชาชนในพิษณุโลกมีส่วนร่วมในการพัฒนา จังหวัดพิษณุโลกนะครับไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจด้านชุมชนด้านสาธารณประโยชน์ต่างๆเนาะที่ผ่านมาเราเห็นว่าระบบสาธารณูปโภคต่างๆหรือการพัฒนาของจังหวัดพิษณุโลก ประชาชนไม่มีส่วนร่วม นะครับผมอยากเห็นประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัดผม บ้านเกิดผมผมเกิดที่นี่ผมโตที่นี่แล้วผมก็ต้องตายที่นี่สิ่งที่ผมอยากเห็นคือผมผมอยากมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกของผมอย่างเงี้ย
ข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลระบุว่า จังหวัดพิษณุโลกถือเป็นหนึ่งในจังหวัดใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง เป็นเมืองเศรษฐกิจและเป็นหัวเมืองใหญ่ แต่ขนาดเศรษฐกิจจังหวัดพิษณุโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมูลค่าประมาณ เก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหก ของ จี ดี พี ประเทศ ขนาดเศรษฐกิจจังหวัดพิษณุโลกอยู่ในลำดับที่ สามสิบ ของประเทศประชากรมีรายได้ต่อหัวประมาณปีละ หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยสิบห้า บาท อยู่ในลำดับที่ สี่สิบเอ็ด ของประเทศ ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ ประชาชนในพื้นที่จึงคาดหวังว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้น ปัด เสรีรักษ์ ไทย พี บี เอส รายงาน